สบายดีจ้า
สบายดีครับผม
โอ้โห
ไม่ได้เจอกันเกือบ
หลายเดือนเนาะโอ้ยโหดเกินไปไม่ใช่นะผมไม่
สองปีเนาะพานหมี ได้ยินข่าวว่าพานหมีจะเอาเมียแล้วบ่
โอ้ยังครับผมยังหาไม่ได้เลย
โอ้จัดเลย
ค่าดองบ่หลายเด้แต่ว่าเงินอยู่เพิ่นเอิ้นเป็นแสนเป็นแสนพุ่นเด้อ
โอ้โห เผื่อว่าจะได้แวะเวียนไปหาบ่าวรันนี่ประจำนี่นะ
โอ้ยผู้สาวเยอะแยะอยู่ลาวนะ
ว้า
มีแต่คนงามๆอยู่เซโนนะ
อยาก
แม่น
อยากได้น้องสาวสาวตาดำนี่นะ
ไปเลยจ้า ไปขอเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมพรานหมีนะผมวันนี้ก็มารอคุณลันนี่กับสาวตาดำนะครับจะมาหาหน่อไม้นะผม นูน บ่าวลันนี่มาแล้วครับผมเดินทางมากับสาวตาดำนะฮะ โอ้โหสองสาวขาเราะ
สบายดีจ้า
สบายดีครับผม
โอ้โห
ไม่ได้เจอกันเกือบ
หลายเดือนเนาะโอ้ยโหดเกินไปไม่ใช่นะผมไม่
สองปีเนาะพานหมี ได้ยินข่าวว่าพานหมีจะเอาเมียแล้วบ่
โอ้ยังครับผมยังหาไม่ได้เลยให้บ่าวลันนี่หาให้หน่อยครับผม
โอ้ย ฟาวเดอร์ฟาวเดอร์นะครับ
เฮ้ย เห็นว่า น้องสาวสาวตาดำโสดใช่ไหม
แมน
ติดต่อให้ผมหน่อย
โสดแต่ว่าค่าดองเพลงนะ
โอ้
โอ
เพราะว่าบอลนี่เป็นคนตั้งค่าดองเอง
้ <laughs> โหดเกินนะผมผม
ไปวันนี้จะพาผมไปไหนนี่
ผมจะพาไปหาหน่อไม้ครับผม
โอ้ไกลอยู่บ่
ไม่ไกลครับประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โอ้
โอเคให้สาวดำไปเลยวันนี้จะนั่งรอ
ว้าว
หนึ่งกิโลเมตรคือเราต้องขับรถขึ้นภูเขาไปอีกนะผมใช่
บ่ โอ้
เดี๋ยวจะพาขับไป ยอดเขานู่นเลยนะผม
เออ
ถ้าขับไม่ไหวก็โดดลงมาเลยนะฮะ
ไหวไหวไหว
โอ้โห
อันนี้รถซื้อแกงอะนี่
รถซื้อเกงสวยมากเลยครับผม
เป็นไงโอ้รถพันหมีสวยกว่านะ
<laughs>
โอ้
ไปครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
ไป พร้อมเดินทาง
อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นของเรานะครับผมเนี่ย มันก็ต้องเป็นแบบโอ้โห มันจะชันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเส้นทางในการไปหาหน่อไม้ก็ อยากชมวิวด้วยนะผมอยากหาหน่อไม้ด้วยอยากชมวิวด้วยก็เลยต้องขึ้นมาเส้นนี้นะฮะเดี๋ยวจะ ให้ชมวิวแวบข้างหลังเลยนะครับผม แต่ว่าการเดินทางนี้ก็มันมันก็ลำบากนิดนึงนะฮะ พาคุณลันนี่มานะผมทางสบายผมไม่ค่อยชอบพามาเท่าไหร่นะฮะ ต้อนรับคุณลันนี่โดยการพามาแบบโหดๆนิดนึงนะฮะ ตอนนี้คือจอดรอบ่าวลันนี่นะครับผม <laughs> บ่าวลันนี่กับสาวตาดำยังบุกขึ้นมายังไม่ได้นะผมส่วนผมนั้นก็ จอดรอแล้วผมเนี่ยบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศคือข้างล่าง ข้างล่างนู้นก็จะเป็นป่ายางป่าข้าวนะผมส่วนตรงนี้จะเป็นเนินเขาเลย เดี๋ยวรอคุณลันนี่ครับผม จะขึ้นมาตอนไหนนี่ สองคนมันก็ขึ้นมายากนิดนึงนะผมเพราะว่ามัน เป็นพื้นที่ที่แบบลาดชันมากๆเลยนะเนี่ยมันเป็นชันภูเขานะผมนู่น เสียงมาแต่ไกลเลยนะผมเสียงบ่าวลันนี่มาแต่ไกลเลยนะ มาแล้วครับผมมาแล้วสองสาวนะผมบ่าวรันนี่กับสาวตาดำนะฮะ เขยลาวเอ้ย สาวลาวกับบ่าวไทยนะฮะ อาการเป็นยังไงครับอาการเป็นยังไง
โอ้ยกล้อยกล้อ
<laughs>
เอา
ใส่แน่เกียร์หนึ่งนะใส่เกียร์หนึ่งเนี่ยเปลี่ยนเกียร์แน่
เกียร์ยังนี่ เกียร์หนึ่งเหรอนี่เกียร์หนึ่งเลยนี่
จงต้องเปลี่ยนเกียร์เกียร์หนึ่งเลยบ่
แม่นเกียร์หนึ่งเลยนี่
โอ้โห
ซ้อนสองเนี่ย โอ้
ไปได้ไหมครับ
โห
สงสัยมันดังแฮงจ้า
เออมันได้
โอ้ผมไปเลย
โอ้โหจวดครับผมจ้วดจวด
โอ
วัดหวิดไหมครับหวิดไหมหวิดไหม โอ้โหไปแล้วครับผม เส้นทางนะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นวัดอยู่บนภูเขานะผม วัดที่อยู่บนยอดเขานะ ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นมาก็จะเห็นหลังคาสีแดงเด่นตั้งหง่านะผม แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะผม องค์ใหญ่เลยนะที่อยู่บนยอดเขานี้นะผมเนี่ยมองลงไปในตอนเช้าๆก็จะเป็นทะเลหมอกทั้งหมดนะครับ
ผม
ในที่สุดสาวตาดำก็ขึ้นมากินได้ในบอกอันนี้
อ่าสูงชันหลายไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้
แมน
โอ้ยเหมือนอยู่ในเครื่องบินเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
เบิ่ง
บ้านบ้านคุณสูงเหมือนแบบนี้ไหม
บ้านเราไม่มีภูเขาสูงแบบนี้เนาะ
<laughs> แม่น
โอ้
นี่
จ้า
อันนี้สามารถขับรถขึ้นมาได้เนาะโอ้
ได้ได้ฮะ
ยรถซื้อแกงก็มาถึง แรงมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับเอ้
กว่าจะขึ้นถึงใช่ไหม
ย วิวงามไปเนาะ
อุ้ยวิวสุดยอดหลายเด้อเบิ่งผู้
หลังฝนตกน่าจะมีทะเลหมอกนะตัวนี้นะ
มีครับ
โอ้น่าจะมาหลังฝนตก
ทุกเช้าทุกเช้าจะมีหมอก
แต่ก็ แต่ก็มายากเนาะ
ยากยากนิดนึง
เพราะว่าฝนตกมันจะลื่นนะถนนนะ
ไปครับผม หลังจากที่ถ่ายชมวิวเสร็จแล้วนะฮะหลอกคุณลันนี่มาชมวิว แล้วก็กลับลงไปเหมือนเดิมครับผมนี่ก็ถนนลงไปก็ค่อนข้างที่จะอันตราย รายการต่อไปนะฮะเราก็จะพาไปหาหน่อไม้นะครับผมไปหาหน่อไม้กันต่อ สาวตาดำอยากกินหน่อไม้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับผมเดี๋ยวพานหมีพาไปเลาะป่าหน่อไม้นะ นี่ทางลงก็เหมือนเดิมครับผมขึ้นยังไงลงก็อย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าลงมันก็อาจจะง่ายหน่อยนะครับผมมันปล่อยปล่อยปล่อยลงไปเลย
ป่าสวนยางบอก
ป่าสวนยาง
ไปพร้อมลุย
ผมจะปิดรั้วให้ครับให้ไปก่อน
อ๋อปิดรั้วบอกอ๋อ
ใช่ฮะ
ลื่นเลยเรียกการทั่วเลย
มันเป็นตมมันเป็นตม
สอนสองต้องระวังนิดนึง
นี่ครับผม เมื่อเราผ่านรั้วเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะ ฝ่าป่าไปอีกนะผม <laughs> ไม่ง่ายนะฮะเส้นทางมาหาหน่อไม้นะครับผมเพราะว่าบ้านผมมีแต่ป่ามีแต่ภูเขานะครับก็ ต้องผ่าป่าผ่าดงไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลำห้วยนะผมเป็นลำห้วยที่ไหลมาจากภูเขานะน้ำก็จะไหลตลอดทั้งปีนะผมนี่ ตรงนี้เลยแล้วก็จะมีป่าไผ่ด้วยนะผมเป็นป่าไผ่ป่าหน่อไม้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางของชาวบ้านนะผมที่อยู่ในกลางหุบเขานะ นู่นบ่าวแล้วนี่ก็ไปก่อนแล้วนะผมบ่าวนี่กับสาวตาดำก็ไปก่อนละ ทางไปไม่ยากครับผม
พานมีหาไม้ตลอดเนาะ
หน่อไม้ไปไม่ยากนี่
โอ
มีแล้วนี่มองไปก็เห็นแล้วหน่อไม้นี่
้ ป่าคือรกใช่ล่ะ
มันไม่รกหรอกครับผมมา
ป่ารกมาก
ผมมาถางไว้แล้ว
ไปลุย ลุยไปสาม สามสองหนึ่ง มีป่าหน่อไม้ของพานหมี มีบอกว่ามีที่ชมวิวด้วย
มี
ว้าว
เดี๋ยวพามาเล่นน้ำตกนี่
ที่ชมวิวด้วยเดินมา
โอ้
เดี๋ยวพามาเล่นน้ำตกน้ำใสมากนะบอกเลย
ย
มีปูคายบ่พานหมี
มีปูคายก็มี
อ๋อฟิวปูคายก็มี
ปูคายเขามาหาประจำเนี่ย น้ำก็จะประมาณนี้แหละไหลแบบนี้ตลอดทั้งปี
คันว่าสาวตาดำสิมาดักเอาปูคายก็คือสิยากอยู่เบาแล้วนี่ไกลไกล
<laughs> ไม่ไกลนี่เห็นไหมนี่ปลาก็ยังมีอยู่เลยนะนี่
โอ้
อุดมสมบูรณ์นะบ้านพานหมี
ใช่
มีทั้งปูมีทั้งปลานะครับบนเขานะ พูดถึงป่าหน่อไม้อยู่ครับ
กล้วยป่าก็มีนะนี่
เดินมา
มีกล้วยป่าด้วย
ครึ่งกิโล
ครบสุดเนาะ
ใช่แล้วฮะ
กล้วยกิโลก็มีเนาะ กิโลก็มีเลย
สาวตาดำเบิ่งนะอย่าคือหน่อไม้บ่พอน้ำเนาะเบาละนี่เนาะเพราะว่ามันสิบ่มีสีสันเด้
แม่นมันจะเป็นสีจืดๆได้อยู่บ่
โอ้โห
นี
แม่น่เขาต้องหัก
หน่อไม้ฮวก
อ๋อ
มาดูหน่อย นี่หน่อก็จะ ขาวๆเหมือนหน่อไม้สังไพรเนาะ
แม่น
คล้ายๆสังไพรนะครับ
คือหน่อไม้เลี้ยงน้องคือหน่อไม้สั่งพายแต่ว่าสีสันสิบ่คือกัน สีเพิ่นสิเป็นสีแดงและก็ลายๆ แต่ว่ามีความอ่อนค่ะอีหลีเด้บ่ละนี่นี่
อ่อนมาก นี่แหละเวลาเอาไปต้มนี่มันจะจืดเร็วกว่าหน่อไม้ไร่อีก หน่อไม้ไร่นี่โอ้โหสามสิบนาทียังไม่จืดอยู่บางกอนะ อันนี้จืดแป๊บเดียว
แป๊บบ่แป๊บก็ถ่าเบิ่งถ่าลองซิมมื้อนี้ล่ะจ้าเพราะว่ามื้อนี้สาวตาดำได้มาหาฮอดที่มันแล้ว <laughs> แม่นจ้า
เอา บ้านเราไม่มีเนาะเตางอยไม่มีนะครับผมหน่อไม้ฮวกนี่นะ
เอาไปปลูกไหมล่ะ
อยากไปปลูกอยู่ฮะมี
กลเอาไปเลยดึงแล้วก็เอาไปปลูกปลูกไว้ตรงริมบ้านเจ้านะ
โอ้ มันต้องปลูกบนเขาบ่
ไม่ปลูกในริมบ้านก็ได้
อ๋อปลูกบนสวนก็ได้
ตามโฮ บ้านผมเขาจะปลูกตามรั้ว
โอ้เอาเอาเลยเอาพอแกงนี่แหละไม่เอาเยอะ
<laughs>
อยากให้สาวดำได้ชิมดูว่าหน่อไม้ฮวกจะแซ่บแค่ไหน
โอ้มัน มันอ่อนมากเลยนะหน่อไม้ฮวก
นี่
โอ้
มีหลายกออยู่ดิ เอาจัดเลย
<laughs> จัดไปเลย ถ้าถ้าเป็นหน่อเล็กๆมันอ่ะมันมันก็แห้งที่จืดเร็ว
อ๋อ
อืมหน่อใหญ่ก็จืดเร็ว
อ๋ออันนี้ก็เป็นหน่อป่ะเนี่ย
แม้นเป็นแหนง
อันนี้แหนงมันได้บ่ละนี่
อ๋อแหนงมันเอาเลย
ถ้าแหนงนะเขาจะเอาไปทุบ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  บ่ต้องบ่ต้องไอ้บ่ต้องปาดนะนะ
เอา
ใบปุ๊บก็ทุบปุ๊บแล้วก็
สิบ่พ่อแกล้งละบ่สาวตาดำเนี่ย
<laughs>
เอาหน่อได้ไหม
หนอก็ได้คือการจ้า
อยากได้ใหญ่ๆเอาไปต้มแซ่บๆนะ พ่อใหญ่ ถ้ามีบอกว่าอยากได้หน่อใหญ่ต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณสองกิโล
โอ้โห
ใช่
ไหวอยู่บ่
ไหวคันมีหนอใหญ่ก็ขึ้นไปแหละหนอน้อยสาวตาดำบ่ไหวเด้เบาละ
<laughs>
ไป
นี่
เอาเท่าที่จะเอากลับได้นะครับ
จ้า
วัวมันกินก่อนเฉยๆ
เพราะว่า อ๋อมีวัวกินน้ำเนาะ
ใช่วัวมันมากิน
อ๋อ หน้าฝนชาวบ้านจะเอาวัวขึ้นมาเลี้ยงบนเขา
อ๋อ
มันก็จะกัดหน่อโอ้ย
<laughs> บาลนี่ ย้อนย้อนอดีตไหมครับ
อ๋อไม่ไหวตอนนี้มีลูกมีเมียแล้ว
โอ้มีเมียแล้วนะครับผม
ไม่ค่อยลุยเหมือนแต่ก่อนแล้วครับผม เพราะว่า
เมื่อก่อนเห็นถ้ำนี่ก็คือ
มุดอย่างเดียว
ลอง
ชอบชอบผจญภัยเมื่อก่อนนะ
โอ้บาวลนี่ชอบมุดถ้ำนะครับผม
ทุกวันนี้ชอบชิลๆสบายๆ
นี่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 ไม่ไม่ลองเหรอนี่
โอ้ไม่ไหวครับผม
อันนี้ก็เป็นถ้ำเหมือนกันนะครับผม
ช่วงนี้งูเนี่ย
โอ้มีงูเหรอ
งูเหลือมงูจงอางเยอะ
โอ้
บอกเข้าถ้ำช่วงนี้นะ
<laughs>
ต้องติดต่อคุณอั๋นคนลงป่าแม่น้
โอ
<laughs> บอลนี้สายชิวแล้วครับผม
โอ้บารนี่สายซิลแล้วครับผม
บอกกล้าเข้าป่าแล้วช่วงนี้นะ เข้าก็เข้าหน่อยนึง
บ้าน บ้านผมนี่เขาได้ได้ยินข่าวมาใหม่นะเขาเห็นไอ้หายแตกอยู่ อ่า ด่านเจ้าบุตาที่เครื่องบินตกนะนะ
บอ
เขาเห็นหายแตก
โอ้ยต้องชวนพานต่ายสายป่าแล้ว
ผม โอ้พานต่ายเนาะ
แม่น
พานต่ายบ่าวอัน
บอลนี้สายชิวหาหน่อไม้ชมวิว กับสาวตาดำเนี่ย
ธรรมดาเลยเนาะคนได้ คนได้เมียแล้วนะผม
เขามีครอบครัวแล้วก็ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังอะเนาะ
โอ้ ใช่
เขาก็ข้ามน้ำข้าม น้ำโขงมาอยู่ด้วยเราก็ต้องเป็นห่วงชีวิตตัวเองดิ
ไอ้ยา
แอน
หายผมน้อยสักคนหน่อย
โอ้โห น้องสาวเอาค่าดองเท่าไหร่
<laughs>
ห้าแสนเนาะพานมีเนาะ
โอ้
บ่หลายจ้า
<laughs> เอาจัดเลย
ค่ะ ค่ะดองบ่หลายเด้แต่ว่าเงินอยู่พุ่นเอิ้นเป็นแสนเป็นแสนพุ่นเด้อ
โอ้โห เผื่อว่าจะได้แวะเวียนไปหาบ่าวแล้วนี่ประจำนี่นะ
<laughs>
โอ้ยผู้สาวเยอะแยะอยู่ลาวนะ
ว้า
มีแต่คนงามๆอยู่เซโนนะ
อยาก
แม่น
อยากได้น้องสาวสาวตาดำนี่นะ
ไปเลยจ้าไปขอเลย
add เฟซ add เฟซเลยได้ไหมบ่าวแล้วนี่
น้องสารดำยังบ่ได้เล่นโทรศัพท์อยู่
โอ้โห
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยเหรอ
แมน
อายุเท่าไหร่แล้วน้องสาวตาดำ
สิบห้า
สิบห้าโอ้
แมน อันนี้ก็เพิ่งเล่นโทรศัพท์เมื่อสองสามปีก่อนนี่
อืม
เมื่อก่อนบ่เล่นโทรศัพท์เด้อ
สัมพอยังได้พอกันเนาะ
แมน
พอกันได้ยังไงเอาพอกันได้ยังไง
โอ้ยไม่บอกอะเนาะต้องไปชมที่ช่องบอลนี่สารดำ
เอาเหรอ <laughs> โอ้โห
ไม่ได้เลย
กะว่าจะหลอกถามนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่บอก ไปหาหน่อไม้กันดีกว่าเนาะ
เรื่องนี้อ่าเอาเก็บไว้เล่าสิ้นปี
โอ
ตอนที่ส่งค่าดองเสร็จ
้
ตอนนี้กำลังหาหน่อไม้ไปขาย ที่จะหาเงินค่าดองไปส่ง แม่เฒ่าอยู่ฝั่งนู้น
อืม ปีหน้าใช่ไหมฮะแต่งปีหน้าใช่ไหม
สิ้นปีส่งค่าดอง
ส่งแล้วก็แต่งหรือว่ายังไง
แต่งอยู่ฝั่งนี้
แต่งอยู่ฝั่งนี้ แล้วคุณจะไปอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
ฝั่งนี้
อ๋อ
พอดีติดต่อเสียงอีสานไว้อยู่
โอ้
กำลังรวมวงอยู่
ผมจองหน้าฮานนะจะไปกระโดดเด้ารอ
จะจ้างเสียงอีสานสักวงหนึ่ง
โอ
แล้วก็ปฐมบัน้เทิงศิลป์แล้วก็ระเบียบวัฒนศิลป์สามคืนสามวัน
สุดยอด
แมนอันนี้ถ้าถ้าถูกหวยนะ
หาก <laughs>
<laughs> ถ้าไม่ถูกหวยก็ธรรมดานี่แหละตีกลองดีดพินเอานะครับ
โอ้
เอาหาหน่อไม้ต่อ
ไปครับผม
ผมพอแกงให้นี่ โอ้โหทางขึ้นก็สูงชันมากๆเลยนะ ไหวอยู่บ่
ไหวจ้า
ไหวเนาะเอาลุยต่อ
ตอนแรกครับ
เอาอีกสักสิบหน่อพอ
ตอนแรกถ้าบ่าวแล้วนี่มาคนเดียวผมว่าจะพาไปเชือดแล้วนะนี่
เฮ้ยวันนี้มีคู่เขาต้องมาก่อนเนาะ
<laughs>
มีบอกกอนี้
บ่มีจ้า
อ๋อบ่มีบอกกอใหญ่ๆอ๋อบ่มีเลยนะครับ
แม่นก้อนใหญ่สุดๆด้วยนี่นะ
นี่ครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ หน่อเล็กนะฮะ โอ้ ไม่ได้ครับผม ก้อนหินตรงบริเวณนี้ก็ มีแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับเนี่ย มีแต่ก้อนใหญ่ๆหน่อไม้ก็ ทางนี้หน่อไม้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับผม ไม่เหมือนฝั่งที่ ผมไปหานะฝั่งที่ผมไปหาคือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งหน่อไม้เยอะนะครับผม ฝั่งอ่างเก็บน้ำนะ แต่ตรงนี้คือ มันน่าจะโหยแล้วนะผมหน่อไม้มันน่าจะหมดแล้วนะฝั่งนี้ก็หาได้แค่ฝั่งเดียวนะผมฝั่งที่ ผมไปหาเมื่อเช้านี่แหละ วันนี้ก็พาบ่าวรันนี่กับสาวตาดำมาหาหน่อไม้นะครับผม อี พี นี้ ก็ เป็นเกียรติหลายนะผมที่ บ่าวรันนี่กับสาวตาดำแวะเวียนมาเยี่ยมหานะนะครับ โอ้โห นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับหน่อไม้ โห เดี๋ยวเอาเห็ดไปให้คุณเรนนี่นะผมไม่รู้ว่าแกเคยเห็นหรือเปล่านะ นี่ เอาเห็ดไปแกงใส่ไหม เอาเห็ดไปแกงใส่ไหม
กระด้างบ่
<laughs> ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะฮะ
โอ้เห็ดผีเบื่อ
เอ้าเขาบอกว่าเป็นเห็ดผีเบื่อคนกินไม่ได้เบื่อ
คนกินตาย
ใช่
<laughs> โอ้หนูเห็ดหลินจือไม่เอาไม่เอา
<laughs> อืม
เอาหน่อไม้อย่างเดียววันนี้นะ
เอาเอาหน่อไม้อย่างเดียวนะฮะ
มีเห็ดตาโร่บ่พันมีส่วนนี้
ไม่ เออเห็ดตะโล่มีฮะ แต่ว่า บ่ทันคน
โอ้ย
อืมเห็ดตะโล่ไม่ทันคนตรงบริเวณนี้นะ
ฝั่งเตางอยมีเยอะ
โอ้
บ่ทันคนคือกัน
<laughs> นึกว่ามีเยอะผมจะไปหาด้วย
ไป เห็ดไปอยู่ตลาดหมด
อืม
ชาวบ้านหาดีๆเด้ส่วนนั้นนะ
ปีนี้ทางเต่างอยมีอะไรให้หาไหมฮะ
บ่มีเลยเห็ดละโงกออกครั้งเดียวแล้วก็จบเลย
ป้า
ออกครั้งเดียว
เจ้า เจ้าได้หลายบ่เห็ดละโงกแต่ละปีปีนี้ใช่หรอ
ปกติถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ย เห็ดละโงกออกแล้วประมาณห้ารอบ
โอ้โห
ปีนี้เพิ่งออกไปรอบเดียว ฝนบ่ค่อยดี
ทางนี้ก็เหมือนกันฮะ แต่ว่าเห็ดก็ยังหาได้อยู่นะ
บอก
<laughs> เห็ด
ไม่ได้หาเห็ดเลย
เห็ดก็ยังหาได้เหมือนเดิมนะฮะ
สาวตาดำชวนไปหาเห็ดอยู่เห็ดไม่มี อึด
อึด <laughs> แต่บ้านผมยังไม่อึดฮะ มาหากระปูคายไหมล่ะ
โอ้ยไกลเถอะ
โอ้ย ไม่ไกลหรอกนาแก
โอ้ยไกลโพด
กระปูคายใส่เบ็ดอย่างงี้
หมานอยู่บ่
ได้อันเดียวจ้า
โอ้ย ใครถามถึงเนาะบัดนี้
เอาหน่อไม้
ได้อยู่บ่นี่นะ
โอ้ขอบคุณจ้า
ได้ แหน่งใหญ่นี่ก็ได้เบิดนั่นแหละ
ท่านมีมีประสบการณ์ไหนหาขายได้เงินเป็นแสนปีแล้วนะ
โอ้โห
แม่
เว้าไป
ท่านมี
ไม่ถึง
นักหาหน่อไม้
ก็ได้พออยู่พอกิน หาหน่อไม้ขาย
ไปฟังเด้อหาหน่อไม้ขายนะ
ขายทุกอย่างที่ขวางหน้ายกเว้นขายตัว
โอ้
<laughs> นู่นนู่นนู่นหน่อใหญ่ๆผุ่นผุ่นข้างหน้านะ
ไปข้างล่างไป มามามา คือคนปลูกไว้เนาะ
คนตะกี้ตะเก้าสวนเขา
คือคนปลูกไว้อย่างเงี้ยนี่
อืม
มัน คือคนปลูกไว้เลย
คือคือใช้ประโยชน์ได้ทั้งหน่อแล้วก็เป็นต้น
เอา
ถ้าเป็นต้นเป็นลำนี่เขาก็จะเอาไปทำเป็นคันเบ็ด
เดี๋ยวรอบหน้าชวนสารามมาตกปลา
โอ้โห
แถวอ่างเก็บน้ำบ้านพานหมี
ปลาหลายโบ
พานหมีบอกว่าปลาเยอะ
ปลาเยอะ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าหลอกบาร์นี่หรือเปล่า
ผมผมไม่เคยหลอกไม่เคยตั๋วนะครับผม ปลานี่ก็เยอะอยู่แล้ว
ต้องให้พานหมีส่งรูปดูก่อนบาร์นี่ถึงเชื่อนะครับ เอา
ปะ ตอนนี้ก็ได้พอหรือยังบ่าวแล้วนี้
พอแล้วครับผม
โอ้เอาน้อยเกิน
เอารถจักรยานยนต์มา
<laughs>
เพราะว่าอยากขี่รถ ชมวิวเลาะแอ่งเก็บน้ำไปเรื่อยๆที่เรียกว่าจะเอารถยนต์มาเอาเป็นกระสอบผัด
โอ้
กลัวสารดำบอกกินเนี่ย เพราะว่าเพิ่นอยากเลยนี่นะ
อืม
เพิ่นบอกว่าไม่เคยกิน
เดี๋ยวมาเอาเมื่อลองซิมเบิ่งก่อนจ้าว่าสิแซ่บคือบ่าวรันนี่เพิ่นเว้าอยู่บ่
แซ่บบ่าวแล้วนี่ยังติดใจนะฮะ
เซฟ หวานจ่วยๆแต่ว่ามันไกลนิดนึงเดินทางมานะ
หวาน อร่อย
แม่น
ไกลเหรอ
ไกล
ยี่สิบกิโลเอง
ขี่รถมาจนหลับตื่นหนึ่ง
เจ้าขับสา
<laughs>
ปกติขี่รถเร็วอยู่นะ
บนรถมันช้า
โอ้ขับ
ขับได้เจ็ดสิบ
เว้าไป
อืมเจ็ดสิบ
โอ้ยรอบหน้าต้องเอามิลาดเขียวมาแล้วนะ
รอบหน้าเอาเบ็ดมาตกปลาด้วย มาให้คุ้มเลยรอบหน้านี่
รอบหน้าพาน้องสาวสาวตาดำมาด้วยนะ
อ๋อต้องผ่านสิบแปดปีก่อน
<laughs> อ๋อสิบแปดปีใช่ไหม
เพิ่งจะสิบห้า
เขาไม่ให้ข้ามเหรอ
ไม่ให้ข้ามจ้า
โอ้เสียดายจัง
พานหมี
โอ้ย
<laughs>
ห้าแสนบาทก็โอ้คุยไปเรื่อยๆก็ได้เนาะเผื่อค่าดองรถ
ต้องไปเฮ็ดนาอยู่พุ่นดิ
อืม
อะไรนะ
อย่านางไง
บอกเอ้ย ย่านาง
หาครบจบในที่เดียวได้ทั้งหน่อไม้ ได้ทั้งยานาง
เออใบย่านางก็มี
นี่ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสวน เอ่อตะกี้ตะเก้าของคนตะเก้าอะนะ เนี่ยป่ากล้วย
เออ
หน่อไม้
ใบย่านางก็มีครบ ตั๊กแตนมีบ่นี่
ตะกแตนก็มี
อยู่ลาวหลายเลยตะกะแตนนี่
กินไหม
ของแซ่บ
<laughs>
สิ้นเดือนจะข้ามลาวอยู่นี่
ไปตอนนี้ก็ถึงสวนยางของผมแล้วนะครับผมก็แยกย้ายกับคุณละนี่กับสาวตาดำนะผมสาวสาวตาดำกับบ่าวนี่ก็จะเดินทางกลับเตางอยนะผมส่วนผมก็จะทำเวียกต่อนะผมนี่ก็คือการ หยอดน้ำกรดยางนะครับนี่ หยอดน้ำกรดยางนะ เวียกของผมก็จะมีประมาณนี้นะผมถ่ายคลิปเสร็จก็มา หยอดยางหยอดยางเสร็จก็ไปถ่ายคลิปต่อนะผมอันนี้หน่อไม้ที่ผมไปหามาในเมื่อเช้านะครับ ก็แบ่งให้คุณละนี่ด้วยนะผมก็แบ่งให้คุณละนี่ด้วย แล้วก็จะขึ้นไปหาใหม่ด้วยนะผม <laughs> ตอนแรกว่าพอแล้วนะผมก็เลยแบ่งให้คุณละนี่แล้วก็จะขึ้นไปหาใหม่นะ ไปนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะผมบรรยากาศสวนยางนะอันนี้ก็จะเป็นสวนยางป้านะผม ก็คือรับจ้างกรีดยางนะผมรับจ้างกรีดยางให้ป้านะป้าไม่มีคนกรีดนะผมก็เลยมา รับจ้างแกนะผมอันนี้ก็กรีดอีกประมาณสัก สิบเดือนนะผมสิบเดือนแกก็จะโค่นแล้วนะผมก็จะ ไม่ได้มากรีดตรงบริเวณสวนนี้แล้วนะผม ฝั่งนั้นแกก็โค่นแล้วนะแล้วก็ปลูกใส่ใหม่นะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการการหยอดน้ำกรดยางนะผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนผสมของเรานะครับอันนี้เขาเรียกว่าน้ำกรดนะผมน้ำกรดที่เป็นด่างนะ เวลาถูกมือก็แสบแสบแสบร้อนมากๆเลยนะครับเนี่ย ผมก็จะถอดถุงมือผ้าออกนะครับเนี่ย ห้ามให้น้ำยางน้ำน้ำกรดโดนมือนะผมถ้าน้ำกรดโดนมือมันจะแสบนะ ผมลืมเอาถุงมือ อ่าที่ใช้ ในการหยอดมานะผมผมก็จะใช้มือเปล่าแทนเมื่อหยอดเสร็จผมก็จะรีบอ่า ล้างน้ำออกนะผมวิธีการหยอดนะผมง่ายๆเลยก็คือนี่ เทน้ำกรดยางนะครับเทน้ำกรดยางลงไปใส่ถ้วยยางของเรานะแล้วก็โคลนนะผม โคลนปุ๊บมันก็จะแข็งแข็งปุ๊บเลยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะผม อันนี้ก็คือตอนแรกจะเป็นน้ำอยู่นะผมตอนแรกจะเป็นน้ำอยู่นะพอหยอดอ่า น้ำกรดยางลงไปปุ๊บมันก็จะเกิดการแข็งตัวนะผมนี่ มันก็จะเกิดการแข็งตัวนะ รออีกประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีมันก็จะแข็งแบบแข็งเป็นก้อนเลยนะผม ก็จะประมาณนี้นะครับนี่พอเสร็จต้นนี้แล้วก็จะไปต้นนี้ต่อนะฮะนี่ น้ำยางก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้คือตัวที่เรายังไม่ได้หยอดยางนะยังไม่ได้หยอดน้ำกรดลงไปมันก็จะเป็นเป็นน้ำแบบนี้นะครับผมเนี่ยยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ คือ ถ้าฝนตกใส่ยางนี้ก็เสียไปเลยนะผมเราก็จะไม่ได้ยางแล้วก็จะ เสียแรงเปล่าไปเลยนะครับผม ผมก็ไม่ได้กรีดหลายวันนะเนื่องจาก ช่วงนี้พายุนะผมพายุเข้าพายุฝนนะก็กระหน่ำมาหลายวันอยู่ก็ขาดรายได้หลายวันมากนะครับ คลิปก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายในป่านะผม <laughs> ยางก็ไม่ได้กรีดนะ ผมก็จะขออนุญาต ทำงานต่อนะผม ตอนนี้ผมก็ได้หยอดยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยหลังจากที่ผมหยอดไปประมาณสิบนาทีนะผมยางก็จะประมาณนี้เลยนะนี่ มันก็จะไม่มีน้ำออกมานะผมจะมีแค่น้ำใสๆจาก น้ำกรดนะครับผมที่มันไหลออกมานะ หลังจากนี้นะครับผมหลังจากนี้ผมก็จะ ไปหยามไปหยามปลานะครับผมไปหยามซ่อนปลานะ คือเมื่อเช้านี้ผมก็ ไม่ได้ลงไปหยามนะผมรีบขึ้นมาหาหน่อไม้นะผมผมรีบขึ้นมาหาหน่อไม้เพื่อที่จะเอาลงไปขายนะครับผม แต่ว่า ตอนนี้นะ โอ้โห มืดฝนมาอีกแล้วครับผมพายุมาบ่อยๆเนี่ย นี่คือ มันกำลังตั้งครึ้มมาครับผมนู่น ทางหมู่บ้านของผมนะ ฝนก็เริ่มที่จะมาแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าเอ่อ ตอนบ่ายผมจะได้หน่อไม้หรือเปล่านะผมก็จะเอามาตื่มใส่ตัวที่ผมแบ่งให้คุณลันนี่นะผมตอนแรกคือผมหาพอขายแล้วนะ ก็เลยคุณลันนี่มานะครับก็เลยแบ่งให้คุณลันนี่ด้วยนะผมก็จะกลับขึ้นไปหาใหม่นะผม แต่ก่อนที่จะกลับขึ้นไปหาใหม่นั้นผมก็จะลงไปหยามซ่อนก่อนนะครับ ก็จะลงไปหยามซ่อนปลาไม่รู้ว่าจะ ถูกหรือเปล่านะผมไปเดี๋ยวเราลงไปหยามซ่อนกันดีกว่าครับผม หน่อไม้ของผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงกระท่อมสาวเมินแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะ ลงไป ยามซ่อนนะครับผมไป นี่ซ่อนของผมก็จะ อยู่ตรง บริเวณริมคะนานะผมเมื่อเช้านี้แม่ผมก็ มาอยู่นะแต่ว่าแกไม่ได้ยามให้นะครับแกไม่รู้ว่า ตรงไหนที่ผมใส่ซ่อนบ้างนะครับแกก็เลยไม่รู้ ไปผมจะ ลงไปยาม หลังนี้จะถูกไหมเอ่ย มาดูกันครับผม โอ้โห ไม่มีสักตัว นี่ครับผม ไม่มีสักตัวเลย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูหลังนี้ด้วยนะผมถูกไหมเอ่ยโอ้โห วันนี้ก็ไม่หมานนะผมปกติจะหลังนี้จะโดนปลาดุกนะผมหลังนี้จะโดนปลาดุก แต่วันนี้ไม่หมาน อาจจะ หมานหลางใหม่ก็ได้นะผมไปเดี๋ยวไปดู ลมก็ โชยโชยมาครับผมลมก็โชยโชยมาพร้อมกับ มืดฟ้ากล่ำฝนมาอีกแล้วโอ้โห คาดว่าวันนี้ฝนก็น่าจะตกอีกเหมือนเดิมนะครับ ถูกไหมเอ่ย โอ้ยอันนี้ก็ไม่ถูกนะผม ปลาไปไหนหมด หรืออาจจะเป็นเพราะ เขาไม่ได้เปิดน้ำมานะผมปกติเขาจะเปิดน้ำคลองมานะจากอ่างเก็บน้ำนะผม แล้วน้ำมันก็จะไหลแรงกว่านี้นะ แต่วันนี้เขาปิดน้ำน้ำมันก็เลยไหลไม่แรงปลาก็เลยไม่ลงซ่อนนะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า โอ้ไม่ถูกเหมือนเดิมนะผม สรุปคือตอนนี้ผมยังไม่ได้สักกระตัวนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้สักกระตัวเลย โอ้โห วันที่หมานก็หมานหมานนะครับผมวันที่ไม่หมานก็คือไม่หมานเลยนะ ปลาก็ยังวิ่งอยู่นะผมเนี่ย ปลาก็ยังวิ่งอยู่นะแต่ว่าทำไมไม่ถูกก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อครับผม ถูกไหมเอ่ย โอ้โห ถูกแต่หอยเชอรี่ครับผม ตัวนี้ล่ะ โอ้โหเหมือนกัน ไม่ถูกนะครับ โหดเกิน ตอนนี้คือ ผมไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะครับหลังจากที่ลงมายามนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับถึงปลาถึงไม่ถูกนะ แต่ผมคิดว่าปลามันน่าจะ รอน้ำนะผมน่าจะรอน้ำ เพราะว่าอ่างเก็บน้ำไม่ได้ปล่อยน้ำลงมานะครับวันนี้ปลาก็เลยไม่ได้วิ่งขึ้นมาเพื่อที่จะขึ้นไปยังคลองข้างบนนะครับผม อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่ เมื่อช่วงเช้าคุณลันนี่ก็มาหานะผม แล้วก็ผมก็ไปหยอดน้ำกรดยาง มาหยามหยามไซนะผม วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็ในช่วงบ่ายผมก็จะไปหาหน่อไม้เพิ่มนะผมเพื่อที่จะเอาลงมาขายนะ อี พี นี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ